เปิดตัว iQOO 15 กล้อง Periscope 50MP ซูมไกลกว่าเดิม กล้อง Periscope 50MP ของ iQOO 15 มาทำงานแล้ว และเป็นการอัปเกรดใหญ่ในเรื่องกล้องของสมาร์ทโฟนนี้ พร้อมทั้งเป็นตัวแทนของการปรับปรุงเพิ่มเติม ในกล้องของ iQOO ที่เคยมีการเติบโตมาตลอดเวลาแต่เห็นว่ากล้องเป็นส่วนที่ไม่ได้รับความสนใจเท่าไหร่จนกระทั่งการเปิดตัว iQOO 15 ที่มาพร้อมกับกล้อง Periscope 50MP ที่มีความสามารถในการซูมไกลกว่าเดิมและมีคุณภาพที่ดีขึ้นอีกด้วย iQOO 15 ก็เป็นเหมือนการเผยแพร่ของกล้อง Periscope 50MP ที่มีความละเอียดสูง และมีเซ็นเซอร์โซนี่ที่ช่วยให้ภาพมีคมชัดแม้แสงน้อย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากในวันนี้ พร้อมทั้งมีการแสดงตัวอย่างภาพของการซูม ในที่แสงน้อยที่มีคุณภาพที่ดีและคมชัดอย่างไม่ธรรมดา แต่นี่เป็นส่วนที่เราเห็นว่าคนมักจะพลาดไปและเป็นส่วนที่น่าสนใจมากคือการซูมของ iQOO 15 มีความสามารถในการซูม Optical 3x และสามารถซูม In Sensor ได้ถึง 6x นอกจากนี้ยังมีซูมดิจิตอลที่สามารถซูมสูงสุด 100x ได้อีกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจมากๆ การเตรียมเปิดตัว iQOO 15 ที่จีนในวันนี้ 20 ตุลาคม ก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกด้วย พร้อมทั้งสเปคที่เห็นว่ามีความครบครันมากขึ้น ทั้งหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.85 นิ้วความละเอียด 2K พร้อม refresh rate 144 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen 5 กับชิป Gaming Q3 แบตเตอรี่ 7000 mAh ระบบชาร์จไว 100W กล้องหน้า 32MP และกล้องหลัง 3 ตัว 50MP ทั้งหมด และยังมีกล้อง Periscope 3x ที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ และนี่เป็นส่วนที่เราเห็นว่าคนมักจะพลาดไปและเป็นส่วนที่น่าสนใจมากคือการเปิดตัว iQOO 15 ที่มีระบบปฏิบัติการ Android 16 Origin OS 6 ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่เป็นเฉพาะคุณ และเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ เพื่อนๆคิดว่าการเปิดตัว iQOO 15 ครั้งนี้ จะเป็นการเปิดตัวที่สำคัญหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรไหม เกี่ยวกับการเปิดตัวครั้งนี้ มาแบ่งปันเพื่อนๆกันได้เลยนะครับ